เก็บมาแล้วแล้วก็มาทำความสะอาดตัวค่ะ ตัดขาปัดขยะออก ซอกเศษใบไม้เศษหญ้า ปัดทำความสะอาดให้มันงามๆ คัดเลือกเห็ดค่ะ ดอกน้อยดอกใหญ่ ดอกน้อยดอกขี้ฮ้ายเราก็เก็บไว้กิน ดอกใหญ่เราก็เอาไว้จำหน่าย แล้วปูสินั่งเฮ็ดเห็ดตากแดดค่ะ เพราะว่าหนาว ออกจากป่ามาแล้วหนาว ไอ้ปั๊บกินนั่นโบแบกินถ้าร่อนปากแดงปากดำอยู่นั่นน่ะ
เอานี่น้ำ
ย่าง ย่างกวนอยู่นี่ตอนเก็บนั่นม่วนเมื่อยม่วนอยู่ค่ะ แต่ว่ามาหลายอีกรอบนึงก็คือตอนมาทำความสะอาดนะคะคันสิเก็บอันให้สะอาดเลยจากป่าเลยมันก็บ่ทันเวลาค่ะ อีกอย่างหนึ่งหลงหมู่นำบ่ทันหมู่นำสาวได้สาวเอาก่อนสิได้ตามหมู่ทันเห็ดเหลืองทำความสะอาดบ่ค่อยปานใดดอกค่ะ มันง่ายอยู่แต่ว่าคันเห็ดดำเห็ดดำนี่เราสิเก็บมันมันได้หลาย มันเป็นสิบๆถาดพู้นเนาะเก็บแต่ละมื้อทำความสะอาดกันร่อนกันแทบจะบ่ไหวโอ้มันนั่งตากแดดเพิ่นเมฆเพิ่นมาบังแสงแดดข่อยล้มเหรอลูกอะไรอยู่ในเสื้อหรือเปล่าอย่าอย่าบอกนะว่าเอาโบแบเอานั่นอะไรอยู่ในเสื้ออะไรอะลูกอ๋อฝาขวดน้ำยายไปให้ยายนุ่นไป
อืม
ทำความสะอาดเห็ดก็มีนักร้องมาร้องให้กำลังใจเด้เห็นไหมน่ะนู่นร้องเพลงให้ทุกคนฟังสิ
โอ้ไม่มีรถไปขายเห็ดเว้ยลืมแล้วอะ
วิ่งวิ่งระวังน้องด้วยลูกเอ้ย ภูมิไปดักตรงนู้นปั๊บ ไปดักตรงนู้น
ไปเล่นประตูอีก ประตูนั้นเขาบอกว่าอย่าเล่น เพราะว่าไอ้นั่นมันจะหักอยู่แล้ว
ภูมิอย่าพาอย่าพาน้องขึ้นข้างบนบ้านสิลูกภูมิ ห้ามเลยนะ เล่นกันข้างนอกนี่นะ ภูมิ ฮะ อะไรนะ ยังไม่รู้เลยยังทำไม่เสร็จเลยต้องทำเสร็จก่อนถึงจะชั่ง อย่าพาน้องเล่นบนบ้าน
Jag vet. มันก็อูดดอ พอแม่มันพูด Jag vet.
รู้ทุกอย่าง แต่ไม่รู้สักอย่าง
รู้ทุกอย่างแต่ไม่ทำสักอย่างว่าอย่างงั้น
คนไหนตรงสุดได้สามคน
ฮะ
คนไหนตรงสุด
ไอ้ป้าประซน
เฮ้ยบักเฮียนนี่เด้
แต่ว่าไอ้ภูมิอ่ะอยู่นิ่งไม่เป็น
เรามันฟรีที่ไงมันไม่ได้ใช้ยาไง มันเลยไม่ลุง
เราไม่ใช่ว่าเก็บที่มัน
ภูมิ
เวลาเสียขึ้นมามันก็มาลง
อืม
ที่ฉันน่ะ
Var det någon som kommer?
เสร็จแล้วต้องต้องจ่ายตังค์อ่ะ ตัดความรำคาญ
ภูมิ อย่าห้ามขึ้นบนบ้านนะ
Nej, jag springer runt. Jag gömmer mig där inne.
เออ
ถ้าเป็นบ้านตัวเองไม่เป็นไรหรอกเจน
อืม
ยังไงก็ได้
อย่าพาน้องขึ้นข้างบนนะห้ามเลยนะลูกนะ เป็นหยังเศร้าเมื่อยไปแหะเฮียน อ้าวกล่องแม่